รู้กันไหมว่ารอยเลื่อนหลักๆที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนมาถึงกรุงเทพได้มีทั้งหมด สาม ที่ หลายคนอาจจะได้ยินมาแล้วว่าแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนั้นเกิดมาจากรอยเลื่อนสกาย แถวเมืองมันดาเลย์ที่พม่า มีความรุนแรงถึง แปดจุดสอง ริกเตอร์ และอยู่ห่างจากกรุงเทพมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร รอยเลื่อนนี้เป็นหนึ่งในสามรอยเลื่อนที่อันตรายที่สุดในโลก วิ่งผ่านหลายเมืองของพม่าทั้งมันดาเลย์ เนปิดอร์ ย่างกุ้ง และยาวลงไปในทะเล โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เป็นหนึ่งวานิชชัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ บอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็เป็นสภาวะที่ประเมินไว้ล่วงหน้าเป็น สิบ ปีแล้ว และจริงๆยังมีอีก สอง สถานการณ์แผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนอื่นที่น่าจับตามองด้วย หนึ่ง คือแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ที่จังหวัดกาญจนบุรี เคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่รุนแรงที่สุดขนาด ห้าจุดเก้า ริกเตอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ใกล้บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งมีแรงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพ แม้ว่าตอนนี้รอยเลื่อนนี้จะหลับอยู่ แต่ก็ยังน่าเป็นห่วงเพราะห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร สอง คือแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้าถึงเก้า ริกเตอร์ตามแนวมุดตัวอารากันในทะเลอันดามัน ที่ถึงแม้จะอยู่ไกลกรุงเทพกว่ารอยเลื่อนสกาย แต่ก็อาจจะมีความรุนแรงไม่แพ้กัน วงรอบการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปีต่อครั้ง ล่าสุดเกิดไปเมื่อประมาณ สองร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว และด้วยความที่กรุงเทพมีสภาพเป็นแอ่งดินอ่อน ทำให้ความรุนแรงทวีขึ้น สามถึงสี่ เท่า ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเลยกำหนดให้อาคารในกรุงเทพที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะต้องทนแผ่นดินไหว สาม เคสนี้ได้ ซึ่งก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ เราจึงควรเรียนรู้วิธีการรับมือให้พร้อมอยู่เสมอนะ